ไอเดียกั้นห้องแบ่งแยกโซนห้องให้เป็นสัดส่วนด้วยประตูบานเลื่อนกระจกอลูมิเนียมอยากรู้เป็นยังไงกดใจกดติดตามตามมาดูกันได้เลย คอนโดจะใหญ่ห้องจะเล็กแค่ไหนก็ทำได้ ตัวช่วยแบ่งพื้นที่การใช้งานให้ได้ใช้สอยพื้นที่แบบเต็มประสิทธิภาพห้องตัวอย่างงานจริงจากคอนโดแกลเดนสเฟียที่ใช้ชุดบานกระจกอลูมิเนียมเซมิยูโรของทาง ASG Aluminium Profile ไม่ว่าจะเป็นบานเลื่อนอิสระ3บานเปิดขวาปิดขวา เปิดซ้ายปิดซ้ายหรือเลื่อนเปิดปิดไปในทางเดียวกันทั้งหมดก็ได้ แล้วแต่ความต้องการได้เลยช่วยแบ่งพื้นที่ระหว่างโซนครัวและห้องนั่งเล่นบานกระจกเลื่อนสลับ 2 บานเปิดสลับซ้ายขวาได้ แบ่งแยกโซนห้องนอนและห้องนั่งเล่นทำให้พื้นที่ห้องนอนมีความเป็นส่วนตัวแบ่งแยกโซนพื้นที่กันอย่างชัดเจน ห้องนอนโปร่งสบายเปิดรับแสงพร้อมรับลม กับชุดบานเลื่อนกระจกบานใหญ่แยกโซนห้องนอนและระเบียง แถมบานกระทุ้งเปิดรับลมแบบธรรมชาติช่องเล็กๆน้อยๆก็มี หรือจะแบ่งแยกโซนห้องนั่งเล่นและห้องทำงานก็ได้ บอกเลยว่าไม่ว่าจะพื้นที่เล็กหรือใหญ่แค่ไหนเพียงมีบานกระจกก็สามารถแบ่งแยกโซนห้องได้อย่างชัดเจน เป็นระเบียบและใช้พื้นที่ได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น หากใครสนใจแบ่งโซนเพิ่มพื้นที่ภายในบ้านหรือคอนโดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแบบนี้ ปัดขวาคลิกลิงก์สอบถามหน้าโปรไฟล์ได้เลย